สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องพา FC นะครับผม มาเช่นเคยนะครับ มาหาผึ้งมาหามิม นะครับผม มีกอไผ่ อยู่กอไผ่นะครับหนามก็เยอะ มดแดงก็แยะ นะครับผม ผึ้งหรือว่ามิมช่วงเดือน พฤษภานี่นะครับผม ว่าจะมี น้ำหวานเยอะไหม นะครับ ครับผม ครับ รังก็ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ20 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ครับผม20 เซนติเมตร ก็ต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่า น้ำหวานช่วงเดือนพฤษภานี่นะครับ จะมีมากมีน้อยสัก เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือนะครับช่วงเดือน พฤษภานี่นะครับน้ำจะไม่ค่อยเต็ม นะครับเป็นไปตามฤดูกาล นะครับเป็นไปตามฤดูกาลก็แล้วกันนะครับผม เป็นอยู่กอไผ่เนาะกับสูงจากพื้นดินประมาณสัก 150 เซนติเมตรนะครับ สูงเกินไป นะครับผมอยากทราบว่าเนาะครับ จะมีน้ำ เยอะหรือเปล่านะครับผม ต้องรอลุ้นด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหน อย่าเพิ่งปิดคลิป อย่าฝ่าปิดคลิปพี่น้องครับ มึงสักก่อน ครับช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาก็ยังคงหา นะครับ น่าจะหา นะพี่น้องถึงเดือนมิถุนา สิ้นมิถุนาน่าจะไม่หาแล้ว พี่น้องเพราะว่าตัวอ่อนก็ยังจะไม่มี นะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีนะครับ ยังพอมีอยู่พี่น้องครับ บางห้างกาน้ำก็เยอะ เหมือนผึ้งเดือนห้า บางรังน้ำก็ไม่มี นะครับบางรังก็มีครึ่งหนึ่ง ครับ 50% นะครับผม ต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่า จะมีน้ำเยอะขนาดไหน ครับ ถือว่าโชคดีนะครับบ่ได้ขึ้นสูง นะครับ ไม่ได้ขึ้นสูง อยู่ต่ำ เรื่องน้ำก็เป็นเรื่องธรรมดา ปกตินะครับ เรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดานะครับผม ต้องดูก่อนนะครับ อ๋อครับ เห็นนะผม ตัวอ่อน สวยงามครับ นะครับผม ตัวอ่อนสวยงาม น้ำกำลังมองเห็น พอมีครับพอมีครับพอมีพอมี นะครับพอมีนะครับ ตัวอ่อนสวยงามน้ำพอมีถือว่า ช่วงเดือนพฤษภานี่ก็นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้ นะครับผม ถือว่าใช้ได้ นะครับผม ดูก่อนนะครับ นะครับผม ตัวอ่อนก็สวยงาม ตัวอ่อนเกือบเต็มนะครับ นะครับผม ตัวอ่อนเกือบเต็ม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัวอ่อนเกือบเต็ม ก็ใช้ได้ นะครับผม ขออนุญาตรบกวนจักหน่อย นะครับ ตัวอ่อนสวยงาม นะครับ น้ำไผ่พี่น้อง นะครับ ก็ขอบคุณ ท่านอาจารย์นะครับเจ้าของกลุ่ม นะครับทุกกลุ่มที่เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งหรือว่า กลุ่มข่าวสารต่างๆเนาะกับที่อนุญาตให้ผมนี่ ครับ ได้แชร์ภาพได้แชร์คลิปลงไปในช่องท่านนะครับขอให้ท่าน นะครับผมเจริญเจริญ ในหน้าที่การงานนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับผม น้ำพอมีนะครับ น้ำพอมีนะครับผม ก็ถือว่า นะครับช่วงนี้ถือว่าโอเคครับผม ครับผม ถือว่าโอเคนะครับ นะผมน้ำพอมีนะครับ น้ำพอมี ถือว่า ตัวอ่อนนะครับ นะครับผม ตัวอ่อนก็สวยงาม ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ตัวอ่อนนะครับดูนะครับ ตัวอ่อนนะครับนี่นะครับผม ตัวอ่อนก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำ มีประมาณสัก 60% นะครับน้ำ10%ก็ถือว่าใช้ได้ครับช่วงเดือนพฤษภานะครับ คนก็รู้ดีเนาะ โดยเฉพาะอาจารย์ ก็ผ่านผึ้งต่างๆเป็นหูดีนะครับว่า มิมผึ้งหรือว่ามิมนะครับช่วง หน้าฝนก็จะลดลงตามส่วนนะครับช่วงเข้าพรรษาเนี่ยยิ่งไม่มีเลยครับผมหยุดการหา ครับผมผมก็ต้องนะครับ เปลี่ยน นะครับโหมด นะครับเปลี่ยนความคิดนะครับทำคลิปเรื่อยๆไปพี่น้องอาจจะไม่ได้ถ่ายมิมลงนะครับผม ครับผม ครับผม สวยงามน้ำพอมีนะครับ ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน ครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับผม ครับ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ทางเพจ ข่าวสารบันเทิงทุก นะครับไม่ได้เป็นทางเฟซทางเพจทาง TikTok กันแล้วกันครับผม ผู้ชมมวลครับผม ขอบคุณแล้วขอบคุณครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ